มาแสงแรงเยอะแสง
แม่เข้ามาในไลฟ์สดปื้มเร็ว
เอาพี่ปื้มไลฟ์สดเหรอ แซงพี่ปื้มนะ
อืม
ชื่ออะไรนะ
Lulkykit_347
อุ้ยมันมี Wi-Fi ด้วยเหรอหนู
ใช่
เออมันไลฟ์สดได้
น้องไลฟ์สดสดนี้ได้
พี่ปื้มถ่ายคลิปไว้เลยถ่ายวิดีโอไว้ลงไปลง
ไม่ติด
โอเคแล้วนี่คือทางโค้งนะ อุ้ย
เขาใหญ่เที่ยง
นี่คือเขา
เนี่ยเขาใหญ่เที่ยงบอกเพื่อนๆดิ
และนี่คือเขายายเที่ยง
นี่บ้านเขา
ยินดีต้อนรับ
ต้อนรับสู่เขายายเที่ยง
แมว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 
โอ้ บ้านอยู่บนเขา
แมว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 
หมู่บ้าน
นี
แมวแมว่แมว
โอ้ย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 
แมวเอาแมวแมวแมว
เมื่อกี้อะไรก็ไม่รู้แหละ แม่รีบเข้าไลฟ์สดเพื่อนเร็ว
เข้าตรงไหนอ่ะ
เข้าใน YouTube
เข้าไม่หรอก
เราไม่ถึง
มาอยู่แถวนี้ไหมปึ้ม อากาศดีนะ
นาฬิกาของเด็กที่อยู่ในไข่โปเกมอน
ใช่ เพราะแถวนี้ก็มีที่สวน
แต่ชอบตัว ตรงนี้เลย แล้วมันชอบน้องก็ชอบด้วย
มันก็
คืนเป็นพันนะ
อะไรนะ
เพื่อนส่ง
ก็
เพื่อนน้องมี200
บ้านทรัพย์ศิลาทอง
เพิ่มรู้ไหมว่าเพื่อนน้อง
ททบ5
มี 200
หนูลงไปหนูแบบมีบ้านคนอยู่ได้ตอนในคือเขา
ก็บอกตรงไป
ไม่ตรงไปใช่ไหม
อ้าว นี่หมอกสด
อืมปุ่มบอกสุดๆถ่ายคลิปปุ่มถ่ายคลิป แล้วเขาขายอะไรกันอ่ะ
อ๋อแม่ทำไมแม่เป็นอุณหภูมิแบบนี้อ่ะ
ไหน อุณหภูมิอู้สวยจัง
โอ้นี่สวยมากเลยนะจ๊ะทุกคน
มีทางเข้า
ยินดีต้อนรับ
อ่า
นะทุกคน โอ้โห
ภูเขาสวยมาก สวยมากเลย
ทุกคนเห็นไหมภูเขาสวย
เขาเขียวมากเลย
บุกซีเว่น
ทำไมภูเขานี่ไม่มีต้นไม้ ฮะ
เป็นภูเขาลาด
เหรอ
นี่นะ
ข้างบนก็เป็นถนนนั่นน่ะ
เฮ เว่นหรือว่าแฮ
มีไฟ
เหรอ
เว่น
เดี๋ยวนั่นมันอะไรนะ
มีหมอกจะลงไปได้ไหมล่ะ
ไม่ได้หมอก
ไม่ไอเนี่ย
ทุกคนให้เดาว่านี่คืออะไร
ฝนเนี่ยเป็นละอองฝนเลยนะ
ฝนลงเลยเหรอ
เนี่ยน่ะเต็มเลย
อ๋อ น้ำ
กระจกรถดูกระจกรถดิ <laughs>
แต่ว่าดูเหมือนว่าฝนตกปล่อยๆ
มีฝนนะเนี่ย
ฝนตกแดดออกนกกระจอก
มาผิดหน้าแล้ว
เออ
แปลกใจ
ฝนเต็มเลย
บินบิน
เดี๋ยวขอ
ลงไปเปียกฝนแล้วเนี่ย
ไกล
เซ็ตกล้องก่อนนะ
ไม่รู้ผลทาง
เดี๋ยวฝนก็เป็นหวัด
ไปพบพี่มาพาพี่มาพาใจ
ทำไมกล้องลายขนาดนั้น
หลัก มาพักจากบ้าน
นี่ยอดเขายายเที่ยงแล้วถึงยอดแล้ว
มันไม่ใช่มัน
และนี่คือยอดเขาใหญ่
โอ้โห
ยอด
เที่ยง
โอ้
เฮ้ยจอดรถนี่
เพิ่มบุ๊กแฮเว่นอัปเดตใหม่กลายเป็นฮาโลวีนแล้วนะ
ใช่
เย็นมากเลยข้างนอก นั่นไงก็มีคนรอ ไม่มีนะไม่มีอันนั้นนะพอไม่มีฝน
นี่มันติดกับมันเป็นหมอก อ๋อเพื่อนให้เข้าไปทาง
แม่
ให้จอดรถแล้วก็เดินลงมา
น้องมีเห็นคลิปหนึ่งที่เขาบอกว่า
อะไรเนี่ย
ถ้าทุกคนเห็นมะม่วงเป็นสีเหลืองแปล
ลงตรงนี้พอไป
เพื่อนว่าให้เข้าไป
ว่าตาคุณปกติอยู่ถ้าคุณมองมะม่วง
ฮะ
เงียบหน่อยได้ไหมเบิ่มไลฟ์สด
เป็นสีเหลืองแปลว่าใกล้เริ่มจะไม่ดีแล้วถ้าทุกคนมองเป็นสีน้ำเงิน แสดงว่าเขาเป็นคนที่ไม่รัก
นู่น
นู่นไงที่จุดจอด
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยทุกคนทุกคนเห็นไหม
ข้างบน
โอ้เย็นมากเลยหมอ
เห็นไหม ให้เดาให้เดา ให้เดานี่คืออะไร เขาอะไร
ไม่อยากลงก็ไม่ต้องลงนะมันเย็นเย็น
โอ้นี่กังหันนี่กังหันอยู่นี่
เออนี่เสากังหันลมโอ้
ไหน ไหนอะ
ซ้ายตรงนี้
และเราก็จะเดิน
กังหันลม
ใหญ่อะ
ทางต่อไปนะ
ใหญ่มากเลย
ครับ
ทำไมมันไม่เห็นอ่ะ
มาเยอะมากเชียว
เสากังหันลมแต่ว่าเรามองไม่เห็นกังหัน
มองไม่เห็นเลยข้างบน
กังหันนะกังหันมืดไปด้วยหมอกทุกคนดู ดูอ่ะไม่มีกังหันเลยอ่ะหมอกปิดกังหันไปหมดเลย
โอ้
ลิซ่าใส่หมวกด้วยนะลูก
แล้วเราก็มาถึงตรงนี้กันแล้วนะ
ไม่มีหมวก
มีนะเนี่ยมิวกับน้องพิวเปิด แล้วแม่แต่งหน้ากับ
แต่ต้องแต่งหน้าด้วยล่ะ
อ๋อแม่จะไปถ่ายรูปไงแม่ก็ต้องสวยนิดหน่อย หนาว
นิดหน่อยมันก็สวยแล้ว
หนูแล้วรถคันนั้นมันตามหลังเรามา เนี่ยจอดแล้วเนี่ย
โหหมอกลงเป็นควันขึ้น
เออเป็นควันเป็นควันเลยโอ้ยค่อยลงสักครู่ก็ได้
โห หมอก หมอกตั้งเยอะเลยนะ
ใครหัวอ่อนเอาผ้าปิดหัวไปเด้อ
มันเป็นไอน้ำอ่ะ
แบบมันสูงเกินเนาะ
ก็ไม่ได้เอาหมวกมาเลย
นี่ไงเอาผ้าคลุมไป นี่ลมก็มีเธอ
ไม่เป็นไรหรอกเขาก็ลงไปไม่เห็นมีใครคุมเลย
ลมก็มี
เราจอดพักให้หมอกหายก่อนนะ
สักครู่ค่อยลง
ครับทุกคน
เพิ่มหันไปดูหนึ่งกังหันลมนึงมันมองไม่เห็นเลย
ใครอยากดูกังหันลมบ้าง
กังหันยักษ์
ชอบไปดู
อ้าวไปเลยลูกใส่หมวกแล้วน่ะ
อ้าว ออกไปทำไม
เราไม่ออกไป
โอเค ต้องก็ไม่ออกไป
จะมากันทำไมในนี้
แต่ถ้าใครอยาก
ก็เราไม่ชอบ
เออเห็นไหมเห็นไหมน้องๆเขาก็ลงกันไปแล้วนะ
ดูเนี่ย เริ่มแล้วนะ
ไม่
แต่เธอดูแบบมุมกล้องแบบนี้เลย นี่เลยเห็นไหม เสาตรงนั้นเนี่ยก็เหมือน
เพิ่มลงไปเลยลูก
จะเป็นกังหัน
หนูมีหมวกแล้วลงไปเลยครับ
เราไม่มีเราไม่เอา
นี่เลย กังหันลม
แม่ก็ลงไปคนเดียวสิ
จะลงไปไม่ต้องไปเที่ยวไหนเลยนะ โทรศัพท์ ก็ลงไป
อ๋อ วันนี้
เริ่มลงไปเลยลูก
เรามาเที่ยวกังหันลมน่ะ
เราไม่มีหมวกกันแล้ว
นั่นมันมองอยู่ข้างหน้า
น้องขี้เกียจ
พอดีว่าเราจะมาสำรวจแต่ว่าหมอกก็ตั้ง
ไปเอาฝึกให้แม่
เยอะ
เป็น คน
นะ
มีและเบีย ฝึกให้แต่เด็กเป็น
คือปกติแล้วตรงนี้จะไม่มีหมอก
เด็กดีคนเดียวแหละ
แต่ว่าตรงนี้มีหมอกครึ่งนึง
จะมี มันจะมีหมอกหน้าหนาว
ใช่แล้วแหละ นี่หมอกเริ่มหายแล้วนะ
ไม่หายหรอกเดี๋ยวไปดูทะเลหมอกอีก ไม่ใช่จะเอาไอ้ของจุ่มเธอไว้ไหน
ใคร นี่เลย
ของจุ่ม
ใหญ่มาก
น้องก็เอา
ใหญ่มากเลยครับทุกคน
ไปร้าน
อยู่ในร้านน่ะหนูได้เอาคืนแม่ไหม นี่
เห็นไหมน้องบอกแล้ว ไม่เชื่อน้องเลย
ใหญ่มากเลย
น้องบอกอะไรก็ไม่
พี่ปื้มลงไปข้างล่างนอกเลยลูก ไปถ่ายคลิปข้างนอกเลยหนู ไม่เป็นไรหนูใส่หมวกแล้วค่ะ
โอเค
แต่บ้าง
ไปลงไป
เดี๋ยวเราไปดูกังหันลมแบบ
เออ ใช่
สองใช่กัน
ตัวเป็นๆกันนะ
เออไปดูกังหันลมแบบ real time
นี่นะ
หมอกมาโอ้ข้างบนแทบจะไม่เห็นเลย กังหันยักษ์โอ้โหดูใบมัน
ใบโคตรใหญ่สามารถตัดคนทีเดียวเป็นครึ่งท่อนได้เลยนะเนี่ย
อืม บนสุดยอดเขายายเที่ยง
จะมีอยู่สองที่ด้วยกันที่แรกคือกังหันลมรุ่นใหญ่
อืม
ที่สองน่ะ ก็คือเขายายเที่ยงนะ ครับทุกคน
ก็บอกเมตร
ไม่ใช่หรอแม่ ออกมา
ใครเห็นอะไร
โอ้โหหนู
บ้างลองคอมเมนต์มาเลย อยากแชทสดก็คอมเมนต์มาได้เลยเดี๋ยวฉันจะบอกให้
แล้วประตูก็มา
อย่างเช่นน้อง คาวาล่า
ข้างนอกเย็นกว่าในแอร์อีก แอร์อุ่นลงมาได้แล้ว
เม จิก ยูวาย เขาถามผมนะครับ ผมจึงเลยตอบเขาไป ใครอยากถามก็ถามได้เลยนะ
หมอกอยู่ในนั้นน่ะ
หมอกหมอกหมอก หมอกเป็นควันเลย
อืมตรงนู้นยิ่งหนา ตรงที่เราจะลงไปดู
เฮ้ยทุกคน พ่อพ่อพ่อ
หืม มันคืออะไร
หมอก
หมอกไง หมอกเป็นควันยังวะ
ไม่จะไลฟ์สด
น้องแต่งหน้าอยู่
แต่งออกมาได้แล้ว ใส่หมวกด้วยนะ
ดูเหมือนว่าหมอกเริ่มที่
ออกมาได้แล้ว
จะ หนาขึ้นเรื่อยๆ
โอ้
พ่อผมออกมาด้วยนั่นเผื่อเจ็บจ่อยหนาว
แต่ถ้าอยากรู้เดี๋ยวซูมเข้าไป โอ้ ดูเหมือนว่าภาพมัว
เขาใหญ่
กังหันหายไปแล้วกังหันเริ่มหายไปแล้ว
โอเคทุก
หาย
หายไปแล้วกังหันหายไปแล้ว
คน กังหันหายไปแล้ว goodbye กังหันบอก
หมอกเต็ม
โอ้หมอกมา หมอกเย็นหนาวมากเลย
กังหันบอกว่า see you soon
ลูกลูกเข้าไปในรถนะปื้ม
ดูเหมือนว่าเราก็ จะไลฟ์สด
ทุกคนทุกคน
แค่นี้
เห็นกังหันไหม
ไม่นะ
อยู่นี่แถวนี้ก็ได้เดี๋ยวแม่เดินไปทาง
ท่ามกลางหมอก
โห
หมอกเหมือนควันเลย
มันเป็นเหมือนละอองฝนนะเนี่ย
มันมีละอองน้ำมา
เออ
เป็นละอองน้ำมา
อย่าไม่ต้องไปจากรถก็ได้ให้มันสายกว่านี้ก่อน
กังหันเริ่มหายไปแล้ว
ก็ไปอยู่ในรถอ่ะ
กังหันเริ่มหาย
กังหันเริ่มหาย
หายแล้วจ้ะ
ปกคลุมไปด้วยหมอก เอ้าเดี๋ยว
หมอกโคตรหนาครับทุกคน
หมอก
เนี่ยหลังคาเนี่ยพ่อ
นะ
เราไปตรงนู้นดีกว่า เนี่ยเห็นไหมทุกคน เราไปตรงนู้นก็แล้วกันนะ
พิซซ่าอยู่ในรถได้หน่อยอย่าลืมพิซซ่านะ ทุกคนดูบรรยากาศสดๆอ้าวรองเท้าดู ใส่รองเท้าสิ ใส่ได้
นี่ เรามาถึงที่นี่แล้ว
หนาว จะบอกว่าหนาวมาก
ใครอยากดูบ้าง
โอ้ย
หมอกโคตรเยอะ ทุกคนดูนี่สิ หมอกโคตรจะเยอะ เขายืนอยู่บนหมอกได้ไง แล้วเราไปสำรวจอีกที่หนึ่ง โห หมอกโคตรกลางหมอกแล้ว
มืดเลย
คือดูแล้วแบบว่า โอ๊ย ทำไมเย็นจัง
เย็นจนหนาวเลยลูก
นี่แหละ กังหันลม แล้วใครอยากรู้ว่าแผงโซลาร์เซลล์จะอยู่ตรงโน้นนะ ช่วงมันไม่มี
ตรงนั้น
พระอาทิตย์อะ
มันเป็นใต้หลังคาเราไม่สามารถจะลงไปได้นะคะเพราะเรามีเด็กด้วย อากาศหนาว ไปตรงนู้นจะหนาวเยือกเลยไม่ลูก ทุกคนไม่ใช่ข่าวเที่ยงเด้อทุ่งทะเลหมอกโอ้โห
นี่เรายังไม่รู้อุณหภูมิ ขององศา
เอาแค่ตรงนี้ก็หมอกลงใจเลย มาแล้ว
มืด
เฮ้ยหากันไม่เจอนะเนี่ยถ้าแบบหนาจริงๆนะเนี่ย ยังไม่ถึงทุ่งตรงนู้นทุ่งตรงทางนู้น หากลับเจอเลย
เดี๋ยว เมื่อกี้ทุกคนเห็นอะไรไหม ว่าแล้วแหละ ใครนึกว่าเป็นสเลนเดอร์แมนหรือห้องน้ำก็พิมพ์คอมเมนต์มา พิมพ์แชทแล้วหมอ แบบนี้
มืดนะ สวัสดีค่ะน้องเต้นดูหมอกว่า
โอ้
เที่ยวไหนเที่ยวนี่แหละสีคิ้ว โอ้โหดูกังหัน โอ้ หมอกเยอะมาก นี่ยังไม่เป็นตรงที่ นี่คือที่การจอดรถนะคะทุกคน ยังไม่ ชมวิว ยังไม่ใช่จุดชมวิว ทุ่งทะเลหมอกดูเฮีย หนาวมากเลยเอาผ้าห่มออกมาด้วยเด้อหญิงอ่ะ หญิงลิซ่านะห่มผ้าห่มออกมาเลย
เดี๋ยวทำไมหมอกเยอะขนาดนั้น
นะ ตั้งขึ้นข้างเจบอกข้างบนหนูเจนดู เดี๋ยวจะพาไปดูตรงทุ่งทะเลหมอกอันนี้คือยังไม่ใช่นะ
เราว่าเรากลับไปที่รถกันดีกว่าไหม
โอ้ดู ใกล้ใกล้ๆที่
เผื่อว่า
ที่น้องอยู่นี่แหละ
จะหายหนาว กันแล้วนะ
มาแต่ต้องมาตอนเช้า
เดี๋ยวเราไปก่อนละ
เขาเรียกเขาเยียงเยียง หมอกนั้น แทบไม่มีเลย แทบมองไม่เห็น โอ้ยลมหนาวเอาผ้าห่มออกมาด้วย ปื้มจะเข้าไปแล้วเหรอ เฮ้ย ลิซ่าออกมาเนี่ยหนูไม่ไปเหรอ หนาวเหรอ
ไม่น้องหนาวน้องจะไม่ลงไปมันหนาว
งั้นแม่ไปแล้วพ่ออยู่นี่นะ
ทีวีสอนที่น้องๆอยากเล่นเจ้าหนูเดซี่ตัวจี๊ดไปเหมามาเล่นกับน้องๆตามคำสัญญาแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าในเนี้ยมีกล่องจุ่มเบบี้ทีวีสามทั้งหมดกี่ตัว
ในที่สุดเราก็มาอยู่ในรถสักที
กำลังจะให้น้องๆ
หายเย็นสักที
ซื้อกล่องจุ่มเบบี้ทีวีมาทั้งหมด
ต้องเลย
ใช่
หายเย็นสักทีทุกคน
ลงไป หนูอยากให้น้องๆ
ตรงนี้แหละ
คนเลย
ที่ตั้งแต่เมื่อวาน คลิปเก่าของ ปื้มน่ะ ไม่ใช่ดิ คลิปเก่าของคุณลัคกี้คิดน่ะ ได้มาตรงนี้แล้วก็กลับบ้านไป นอนห้องแอร์น่ะ ที่อุบลราชธานี ใครอยากสำรวจบ้าง ดูเหมือนว่า เราจะล้อมกันแล้วนะ เผื่อทุกคนอาจจะดี เผื่อทุกคนยังไม่รู้ว่าหมอกหนาวเป็นยังไง แต่ถ้าทุกคนอยากรู้ก็กดติดตามไว้ได้เลย เดี๋ยวพาไปให้ดู โอเค ตอนนี้ทุกคนบอกไปแล้วนะ นี่ เราจะเห็นได้ชัดเลย เห็นไหมทุกคน ทุกคนเห็นไหม ตอนนี้เครื่องกำลังทำงานอยู่เลย แค่นี้อ่ะ งั้นเดี๋ยว นี่ โอ้ โอ้ ทุกคนเห็นหมอกเปล่า ดูเหมือนว่าเรากับ โอ้ my โอ้ my แต่ตอนนี้หมอกเริ่มมาแล้ว
ถ้าน้องมาก็ห่มผ้าห่มมา